ถ้าท่านผู้ชมตระเวน ไปตามประเทศต่างๆในทวีปแบบเอเชียเนี่ยนะ ท่านจะเห็นว่ามีสองดินแดนที่มีประเพณีที่แปลกๆฮะ อันหนึ่งที่ผมชอบไปก็คือแบบเอเชียกลางแถวนู้นเราประเพณีแปลกๆเยอะแล้วก็อันหนึ่งนะครับในภูมิภาคหนึ่งก็คือแบบเอเชียใต้ ที่เอเชียใต้นี่ก็ประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่แปลกๆเยอะครับ แล้วก็โดยเฉพาะประเทศศรีลังกานี่ก็มีของแปลกให้ดูให้ชมเนี่ยเยอะเหมือนกันครับ สุภาพสตรีของศรีลังกานี่นะครับการที่จะมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ คนอื่นบุคคลภายนอกนี่เห็นไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อจะเป็นพี่ชายจะเป็นน้องชายอะไร จะต้องเห็นเฉพาะคนที่เป็น แม่หรือเป็นพี่สาวน้องสาว ที่เป็นสุภาพสตรีเท่านั้นนะประเพณีนี้เนี่ยนะครับห้ามไม่ให้คนที่เป็นพ่อเป็นพี่ชายน้องชายหรือว่าสัตว์เพศผู้ได้เห็นเธอนะ ในระหว่างที่เก็บตัวมิดชิดอยู่ในห้อง ที่จะอนุญาตก็อนุญาตให้เฉพาะคนที่เป็นแม่เข้าไปได้เป็นครั้งคราวที่จะนำอาหารไปให้ลูกสาวเท่านั้นเองนะครับ เมื่อได้ฤกษ์ผานาทีแล้วเนี่ยคนที่เป็นแม่ หรือว่าพี่ปานาอาที่เป็นสุภาพสตรีนั้น จะพาดัดรุณีที่มีประจำเดือนเป็นครั้งแรกเนี่ยนะไปอาบน้ำชำระ ล้างร่างกายนอกบ้านนะ พอชำระล้างร่างกายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็ต้องเดินเข้าบ้านทางประตูหน้าของบ้าน แต่ก่อนจะเข้าบ้านนะจะต้องหยิบมีดฟันมะพร้าวฉับเดียวให้ขาดทั้งสองท่อนเลยนะ จะมาฟันสองสามขยักอะไรไม่ได้จะต้องไปซ้อมกันอย่างดี เมื่อฟันมะพร้าวฉับเดียวขาดเป็นสองท่อนแล้วเนี่ยนะ ดัดรุณีที่ว่าเนี่ยก็เดินเข้ามาในบ้านนะ พอเดินเข้ามาในบ้านนี่จะต้องเดินรอบกองไฟให้ได้ทั้งหมดเนี่ย7 รอบอะ กองไฟนี่จะก่อสุมไว้ในเตาหรือในอะไรก็แล้วแต่ การที่เดินรอบกองไฟให้ครบทั้ง7 รอบเนี่ยนะ ก็เป็นประเพณีที่มีฐานความเชื่อที่ว่า ชีวิตเบื้องต่อไปในอนาคตของเธอนี่นะจะเป็นชีวิตที่ประสบแต่ความสำเร็จ หลังจากที่วนรอบกองไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ดัดรุณีผู้ที่มีประจำเดือนเป็นครั้งแรกนั้นก็ต้อง ก้มลงไปกราบเท้าพ่อคือกราบเท้าพ่อคนเดียวก่อนถ้ามีพ่อเนี่ยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็จึงไปกราบเท้าแม่ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้าลูกมากราบเท้านี่ก็จะต้องมีของขวัญ มอบให้แก่คนที่เป็นลูกซึ่งมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกเนี่ยนะ ของขวัญจะเป็นอะไรนี่ก็แล้วแต่สถานะทางเศรษฐกิจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะครับ ในเมืองไทยบ้านเรานี่นะครับ เรามีประเพณีที่ผู้คนจะที่เป็นญาติพี่น้องกันนะครับ จะมาชุมนุมสุมศีรษะพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันสงกรานต์ แต่ว่าในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับญาติพี่น้องที่กระจัดพัดพายกันไปตามตรอกซอกมุมต่างๆของประเทศนั้น จะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในวันที่ดัดดารุณีของครอบครัวคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะ มีประจำเดือนไปเป็นครั้งแรก แล้วการกลับมาพบปะกันในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้มามือเปล่านะจะต้องมีของขวัญ ก็ตามแต่สถานะทางเศรษฐกิจของแต่ละคนเนี่ยนะนำมามอบให้กับดัดดารุณีผู้ที่มีประจำเดือนเป็นครั้งแรกนี้ด้วยครับ ท่านเดินไปตามสถานที่ต่างๆในประเทศศรีลังกาเนี่ยถ้าท่านเจอทารกเจอเด็กๆเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่า มักจะมีแต้มอะไรดำๆเนี่ยอยู่บนหน้าผากการแต้มดำๆนั้นก็แต้มให้ดูน่าเกลียดน่าชัง แต้มให้ดูว่า ร่างกายของทารกคนนี้เนี่ยไม่มีอะไรน่าพิสมัยเลยนะครับ
ตรงหน้าผากของ หลานเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าเขาจะมีตรงจุดสีดำอยู่บนหน้าผาก ตรงจุดสีดำเนี่ยเรียกว่าเป็น evil like คือทำให้หน้าตาน่าเกลียดให้เหมือนกับพวกปีศาจพวกนี้นะฮะ เมื่อเหมือนกับปีศาจแล้วเนี่ยพวก วิญญาณต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้มาเอาไป
ในประเทศไทยของเรานี่นะครับถ้าผู้ใดกายตายเป็นผีนี่นะครับ ก็จะมีการนำศพไปจะไว้ที่บ้านก็ได้จะไว้ที่วัดก็ได้ แล้วก็ตั้งศพสวดบำเพ็ญกุศล แต่ว่าในประเทศศรีลังกานั้นมีประเพณีที่ผิดแผกแตกต่างออกไปครับ
เวลามีคนตายเนี่ยนะฮะก็จะมีการเอาศพไว้ที่บ้านแล้วก็ผ่าท้อง พอผ่าท้องเสร็จครับก็จะเอาพวกตับไตไส้พุงกระเพาะต่างๆเนี่ยนะเอาฝังไว้ข้างๆบ้าน แล้วก็เอาศพนอนไว้บนบ้านนะฮะประมาณ3 คืนถ้ามีฐานะหน่อยก็นอน5 คืนครับ แล้วก็ในระหว่างที่นอนเนี่ยนะบรรดาญาติพี่น้องต้องไปนอนที่อื่นครับ หมายความว่าศพนั้นจะอยู่บนบ้านคนจะอยู่บนบ้านวางอยู่บนบ้านแค่คนเดียวแค่ศพเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็หลังจากนั้นครับบางคนก็เอาไปเผาบางคนก็มาฝังอย่างนี้นะ
สุสานในประเทศไทยนี่จะแยกนะว่าเป็นสุสานของ คนตายที่นับถือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาอิสลามแยกกันนะ ระหว่างสุสานของชาวพุทธที่เป็นคนไทย กับชาวพุทธที่เป็นคนจีน ถ้าคนไทยนี่จะใช้เผาถ้าคนจีนเนี่ยจะใช้ฝัง แต่ในประเทศศรีลังกานี่กลับไม่ใช่ อาจจะเป็นว่าเพราะเกาะที่มีพื้นที่น้อย ดังนั้นถ้าที่ใดเป็นสุสานแล้วก็ จะฝังรวมกันเลยนะครับ ไม่แบ่งเชื้อชาติไม่แบ่งศาสนาทั้งสิ้น เป็นทั้งชาวพุทธชาวคริสต์แล้วก็ผู้ที่เป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามด้วยนะ เราคนไทยนี่เวลาจะไปเยือนสุสานเนี่ยเราไม่อยากไปกลางคืนแล้วครับเพราะมันน่ากลัวอะไรบางอย่าง เรามักจะไปกลางวันนะแต่ถ้าเป็นที่ประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับบางค่ำคืนนี้เขาจะมีประเพณีในสุสานนะ แล้วก็จะมีการประดับแสงไฟ สวยสดงดงามมากนะครับบรรดาญาติพี่น้องที่จะรำลึกนึกถึงผู้ตายวายชนนั้นก็จะไป เคารพศพในตอนกลางคืนครับ ท่านผู้ชมครับด้วยสำนึกดีสังคมดีเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ประเทศศรีลังกาเนี่ยเป็นระยะเวลามากกว่า 400 ปีนะครับ ที่ตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวดัตช์เป็นชาวโปรตุเกสหรือเป็นชาวอังกฤษ แต่ว่าคนศรีลังกาก็ยังไม่ถูกครอบงำ โดยวัฒนธรรมต่างชาติโดยสิ้นเชิง ถ้าท่านผู้ชมเดินทางไปประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าบรรดาสุภาพสตรี ยังใส่ชุดสาลีอยู่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยบรรดาครูบาอาจารย์เนี่ย ยังแต่งชุดเป็นชุดประจำชาติของศรีลังกาอยู่ หรือว่าในวันพระนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นวันพระ8ค่ำวันพระ15ค่ำเนี่ยผู้คนที่นับถือศาสนาพุทธในประเทศศรีลังกาเนี่ย ก็จะแต่งชุดขาวกันทั้งวันไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนแก่คนเฒ่า แล้วก็มักจะหยุดงานในวันพระไม่ว่า8ค่ำหรือ15ค่ำนี่แหละครับ ลองหันมาดูประเทศไทยของเราครับเราเป็นประเทศเดียวในทวีปเอเชียซึ่งทั้งทวีปเอเชียเนี่ยมีทั้งหมดอยู่47ประเทศนะเราก็เป็นประเทศเดียวที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเลยครับ ไม่ว่าจะฝรั่งชาติไหนนี่ไม่เคยทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะ แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เยาวชนคนของเรานั้นดูเหมือนว่าตกอยู่ภายใต้อิทธิพล ตกอยู่ภายใต้การครอบงำทางวัฒนธรรมด้านการแต่งกายการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยจากทางตะวันตก แม้แต่ว่าทางด้านอาหารการกินเนี่ยนะครับ เราก็อยู่ภายใต้อาณานิคมของเขาเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้จะต้องเข้าฟาสต์ฟู้ดอะไรทำนองนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับค่ำคืนนี้ ผม Nitipoom นวรัตน์และก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนั้นคงจะต้องล่ำลาท่านทั้งหลายไปก่อนลาไปก่อนครับสวัสดีครับนิทาราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับ